ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
4 โมงเย็นกับอีก 20 นาทีนะคะคุณผู้ฟังเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กันที่คนที่โชคดีกว่าอันดับที่ 6สำหรับน้องโอบนะคะแล้วมาต่อกันที่ไม่มีแฟนได้ไงเทคะแนนและปิดท้ายที่นักล่ามของ Tattoo Color นะคะ4 โมงเย็นกว่าๆกับข้อความของคุณผู้ฟังที่ส่งมาถามมาว่าจากประสบการณ์ที่พี่อ้อมเล่าเรื่องน้ำท่วมเนี่ย <coughs> ที่บ้านเมืองเขาจะมีพีเตอร์หรือว่าแลสซี่ไหมคะที่วิ่งหนีน้ำมาเท่าที่เห็นนะคะด้วยสายตาที่มองในข่าวน้ำเขาใสนะคะคุณผู้ฟังแต่ยังไม่ถึงขั้นเห็นตัวปลาเพราะอยู่ชิบูย่าตัวปลาน่าจะยังไม่โผล่มาเนี่ยไม่ใช่เมืองที่มีเลี้ยงปลาได้ตามแบบว่าข้างทางที่เป็นท่อนะนั่นยังไม่ใช่แต่ว่าถามว่าน้ำใสไหม ก็ถือว่าใสอยู่ แต่หนูเห็นไหมไม่เห็นแมงสาบไม่เห็นแต่ถามว่ายอมรับว่าเที่ยวนี้ที่ไปรู้สึกว่าบ้านเมืองเขาไม่ได้สะอาดปิดทิ้งขนาดนั้นเหมือนที่ผ่านมาเพราะว่าก็มีกองของขยะวางไว้แหละแต่ว่ามันก็ดูวางเป็นที่เป็นทางแต่ก็ยังมีเละเทะอยู่บ้างมันทุกที่แหละค่ะคุณผู้ฟังอ้อมว่ามันก็แล้วแต่ว่าเราไปตรงไหนที่ไหนในความเจริญมันก็ทุกที่อ่ะมันมีเหรียญมันมีสองด้านเสมอใช่ป่ะแต่ว่าคือเราก็ต้องยอมรับว่าเมืองเขาเป็นเมืองที่ สะดวก จริงๆแล้วก็ทั้งสะดวกและสบายแต่บ้านเราอ่ะบ้านเราเป็นเมืองสบายนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่า <coughs> คุณมีเงินคุณจะสบาย แต่ความสะดวกอ่ะมันอาจจะต่างกันการเดินฟุตบาทที่เรียบน่ะมันคือความ ถูกไหม สะดวกปะต่อรถง่ายสาธารณูปโภคไปง่ายอันนี้มันจะนำพาซึ่งความสะดวกราคาย่อมเยาเหมาะกับค่าครองชีพอันนี้คือทำให้ชีวิตสะดวกแต่ถ้าสบายคือมีตังจ่ายที่แพงกว่าเลยขึ้นสิ่งนี้ได้มันอาจจะไม่ได้เท่าเทียมกันแต่ของเขาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอันนี้ต่ออันนั้นแล้วไปต่ออันโน้นแล้วไปต่ออันนั้น มันเดินเชื่อมกันตึกนั้นแล้วไปตึกนี้แล้วทำทุกอย่างดีอันนี้มันเป็นความสะดวกที่เกิดขึ้นให้กับพลเมืองนะคะซึ่งเราก็ได้แต่เมื่อเราไปเห็นเมืองเขาเราก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะไปอย่างนั้นได้เพราะฉะนั้นข่าวที่บอกว่ารถไฟฟ้าจะ20 บาทมันก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่มันก็ต้องกลับมาที่และไอ้ส่วนต่างที่หายไปใครรับผิดชอบตรงนั้นภาษีใครแบกแต่ถามว่า20 บาทมันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยให้คนที่ ชีวิตที่ปกติต้องโหนรถเมล์เพราะว่าราคามันแรงอ่ะมันก็มีโอกาสได้ขึ้นนะมันก็มีตรงนั้นแต่ต้องดูว่าอ่ะและใครลดราคาและที่ผ่านมาราคามันเกินจริงไหมอันนี้คงและมันต่อเชื่อมต่อได้ง่ายหรือเปล่าใช้บัตรกี่ใบ และช่วงต่อระหว่างทางหลังคา อย่างนี้หรือเปล่าถูกป่ะพี่อันมันเวลาเราใช้อ่ะ ต่ออีกสายหนึ่งไปตรงนึงอ่ะความเชื่อมต่อมันเป็นอย่างไรนะคะแต่อย่างน้อยถ้ามันมีข่าวของความคืบหน้ามันก็จะดีแต่ทั้งหมดน่าจะต้องลงทะเบียนใช่ไหมรู้สึกว่าจะต้องลงทะเบียนด้วยกับการที่จะใช้20 บาทตลอดสายได้ต้องไปผ่านแอปอะไรสักอันหนึ่ง เราเป็นเจ้าแห่งการลงทะเบียนค่ะคุณผู้ฟัง เราลงทะเบียนทุกแอปเรามีแอปทุกแอปที่ซ้ำซ้อน เลิศอยู่และหลายครั้งเราก็จะรู้สึกลงไปมันไม่ปลอดภัยดีว่ะ และลงไปแล้วไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ใจตุ้มๆต่อมๆแล้วไม่สำเร็จด้วยเอาข้อมูลไปแล้วอ่ะ ยังไงดีเนาะก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่า โลกมันกำลังเจริญเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ไปเห็นความเจริญที่อื่นเราก็ได้แต่มองตัวเองว่ามันจะเจริญไหมตรงโลกของเรานะคะก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าฟ้าฝนมันเป็นอย่างนี้ถ้าได้การจราจรที่ดีแล้วก็การเดินทางที่ดีมันก็จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะพูดถึงการจราจรความเจริญและใดๆก็ตามอีกอันนึงก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสิ่งต่างๆที่มาอยู่ใกล้ตัวเราให้เราได้มีโอกาสเข้าหาได้มากขึ้นก็คืองานแสดงสินค้านานาชาติระดับเอเชียกับ Mega Show Bangkok 2025 รวมซัพพลายเออร์ระดับแนวหน้ามากกว่า 1,000 รายพบสินค้าคุณภาพส่งออกจากไทยจีนไต้หวันเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอินเดียและอีกหลายประเทศทั้งไลฟ์สไตล์ของขวัญของใช้ของแต่งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งคุณจะพลาดไม่ได้กับการสัมมนาและเวิร์กช็อปแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่คนทำธุรกิจหรือคิดจะเริ่มทำธุรกิจต้องมาครบจบในไทยไม่ต้องบินไปต่างประเทศค่ะมันจะเริ่มวันที่ 16 ก็คือวันพรุ่งนี้ ไปจนถึง 18 กรกฎาคมนี้นะคะ 16 17 18 ที่ไบเทคบางนาลงทะเบียนล่วงหน้าฟรีที่ www.megashowbangkok.com นะคะคุณผู้ฟัง www.megashowbangkok.com อ่ะ megashowbangkok.com นะคะ .com เอาแบบนี้เลยค่ะลองดูนะคะคุณผู้ฟังมีตั้ง3วันให้คุณเลือก
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาพันท้าย หนักเครื่อง อร่อย คำไหนคำนั้น และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
คืนนี้แล้วสินะอังคารคลุมโปงโอ้โหคุณผู้ฟังเมื่อคืนเห็นพระจันทร์ ลูกกลมโตเอาจริงๆถ้าให้เล่าเรื่องสยองก็ได้เลยใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่มากอะบางทีการเห็นพระจันทร์กลมๆอะบางทีก็ยิ้มนะแต่บางทีก็ขนหัวลุกอยู่เหมือนกันนะคะก็เอาเป็นว่า แต่ละเรื่องให้ความประสบการณ์ที่แตกต่างกันคืนนี้เรามาฟังประสบการณ์กันต่อนะคะกับคุณมิ้นแม่แฟนนะคะนักเล่าเรื่องผีล้านวิวขวัญใจโซเชียล 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มฟังพร้อมๆกันกับน้ำพริกเผาพันท้ายหนักเครื่องอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงค่ะ
อังคารคลุมโปง X